oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ก็เรียกว่าทั้งคู่ก็ได้แต่จริงก็ไม่ได้เรียกว่าสมใจหรอกเพราะว่าเราก็ทั้งสองเพศเราได้หมดไม่ว่าจะเป็นลูกชายลูกสาวเพราะว่าคนแรกเนาะไม่เคยมีเราก็อยากมีทั้งคู่อะไรเงี้ยก็คนนี้ลูกชายแล้วก็หวังว่าคนหน้าจะเป็นลูกสาวอะไรเงี้ยจะได้ลองเลี้ยงทั้งสองแบบดูครับ จะได้เชยชมเมื่อไหร่โหเหมือนละครเลยไม่ใช่ จะคลอดต้นเมษาครับที่คุณหมอเขากำหนดไว้นะครับประมาณต้นเมษาตอนนี้ก็ประมาณ5เดือนประมาณ22-23 วีครับตอนนี้ครับ ก็จริงๆเลิกคลอดยังไม่มีครับเราก็ที่คุยกันไว้คือตอนนี้หวังว่าจะเป็นธรรมชาติก่อน แต่ถ้าเกิดว่าด้วยเรื่องของเทคนิคหรือว่าเด็กไม่กลับหัวหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าต้องผ่าก็เดี๋ยวจะดูฤกษ์เผื่อไว้ครับผม
ความตื่นเต้น
จริงๆน้องคนนี้คือจากทริปไหนหรือเปล่าหรือว่าจากกรุงเทพเลย
จากทริปไหนหรือเปล่า ไปรอลุ้นในชื่อลูกแล้วกัน ถ้าเกิดว่ามีชื่อประเทศมานี่น่าจะต้องประเทศนั้นแน่ๆเลย <laughs> เราเล่น ก็คือจริงๆนะผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะที่เราเริ่มปล่อยกันเดือนแรกเนี่ยแล้วเราคิดว่าไม่ติดไปแล้วเพราะว่าหลังจากที่เราปล่อยกันไปนั่นน่ะแล้วมันเหมือนเราไปตรวจไข่อะแล้วเหมือนว่าเขาเลยจุดไปแล้วเลยวันตกไข่ไปแล้วเราก็เลยคิดว่าอ๋อคงไม่ติดมั้งแล้วก็มีการไปเที่ยวสวิตไปอะไรมานู่นนั่นปรากฏว่ากลับมาเมนไม่มาก็เลยตรวจปรากฏว่าเอ้าติดไปแล้วก็หมอเดาว่าน่าจะเป็นก่อนไปสวิตซะอีกอะไรเงี้ยและตอนไปสวิตนี่ก็คือเดินป่าเดินเขากันเต็มที่เลย
จังหวะนั้นคือเซอร์ไพรส์เหมือนกันไหมคะ
ครับผม เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์เพราะเราคิดไปแล้วว่าไม่ติดแล้วเราก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเพิ่งเดือนแรกเองเดี๋ยวเราลองใหม่ไปเรื่อยๆก็ได้แต่ปรากฏว่าวันนั้นกลับมาจากขอนแก่นผมก็นอนอยู่ประมาณจะเที่ยงคืนแล้ว ขึ้นเตียงนอนเรียบร้อยภรรยาเดินมาแล้วก็เอา2ขีดมาวาง2อัน
โควิด
ผมก็แบบ ผมก็แบบฮะอะไรทั้งที่รู้ว่าแบบ เฮ้ยแต่มันแบบใช่ปะวะใช่ปะวะใช่ปะวะมันแบบมันเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นแต่ว่ามันบอกไม่ถูกอ่ะมันตื่นเต้นแบบลึกๆแล้วมัน ความรู้สึกที่มันไม่เคยเจอแล้วมันมีความสุขแบบมากๆแต่แบบจากลึกมากๆเลยและดีใจมากครับดีใจมาก
เป็นกระโดดเฮหรือว่าน้ำตาไหลก่อนหรือว่ายังไงหรือยังไง
เหมือนมันยิ้มไม่หุบอ่ะ
อ่า
วันนั้นคือยิ้มไม่หุบแล้วก็เริ่มแบบน้ำตาซึมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยภรรยาเขาก็บอกว่า โอ้โหเนี่ยคือแบบอึ้งไปเลยดีอึ้งไปเลยดีอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าทั้งคู่เราทั้งคู่ไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้เพราะว่าก็ครั้งแรกเองครับเดือนแรกเองไม่คุ้มเลยครับผม
แต่เราปลื้มไหมว่าน้ำยาเราแรงเลยปุ๊บ
เออ
เปิดปุ๊บติดปั๊บ
ก็ปลื้มที่น้ำยาแรงแต่ไม่ปลื้มที่ไม่คุ้มเลยครับผม ครับ
ไม่คุ้มอย่าปล่อยต่อ
อยากปล่อยต่อครับผมตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วครับผมตอนนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้มา5 เดือนกว่าแล้วครับผม
จริงๆเราไปหมอเช็ค
ครับผม ดีครับดีครับ check up ทุกอย่างดีหมดเด็กแข็งแรงคุณแม่แข็งแรงแค่นี้เราก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ทุกคนรู้ไปก็ล่าสุดเพิ่งไป ตรวจอัลตราซาวด์มาแล้วก็ตรวจเขาเรียกว่าอะไร NIFTY ด้วยที่เป็นเหมือนเจาะโครโมโซมอะไรเงี้ยทำให้สามารถเคาะได้ว่าเป็นเพศชายอะไรเงี้ยเพราะเมื่อกี้คุยกับพี่ออฟพี่ออฟถามว่าเฮ้ยเพศชายดีใจด้วยผมบอกใช่ใช่พี่ออฟบอกรู้ได้ไงพี่ออฟผมบอกเอาก็เห็นจูไง พี่ออฟบอกไม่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 มึงไม่ได้เห็นไม่ได้บางทีก็มันก็หลอกนะเป็นมุมนู่นเนี่ยไม่พี่ผมตรวจโครโมโซมแล้วก็สุดท้ายก็เพศชาย 100% ครับเป็นผู้ชายครับ
ในการปรับตัวของแฟนพี่นิวนะคะต้องแบบ
ก
ลำบากไหมหรือ็ว่าเป็นไงบ้าง
ต้องบอกว่าโชคดีโชคดีมากที่ไม่แพ้ท้อง อันนี้คือเขาบอกว่าโชคดีที่สุดเลย ไม่มีการแพ้ท้องเลย ไม่มีสะอิดสะเอียน ไม่มีอ้วกแม้แต่นิดเดียว ทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวเราอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นโชคดีมากๆ แต่อาจจะมีเหมือนแบบเหม็นในสิ่งที่ตัวเองชอบกิน เขาแบบชอบกินหมาล่ามาก ชาบูมากปรากฏเหม็นหมาล่าเหม็นชาบูเหม็นเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม ไม่เหม็นผมดีใจมากนะคือดีใจมากบางคนบอกระวังเขาเหม็นผัวนะดีใจมากที่ไม่เหม็นครับผมแต่ว่ากลายเป็นว่าตรงข้ามบางสิ่งบางอย่างที่เขาแบบไม่ได้ชอบกินอย่างแซนด์วิชหรือว่าพิซซ่าอะไรเงี้ยดันอยากกิน ลูกน่าจะเป็นฝรั่งครับอย่างนี้
จริงๆมีแพ้ท้องแพ้เมียไหมครับ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยโชคดีมากครับ
แล้วครอบครัวภรรยาว่าไงบ้างเป็นหลานชาย
ก็ดีใจครับเพราะว่าเป็นหลานชายคนแรกของฝั่งภรรยาเพราะก่อนหน้านี้พี่สาวของคุณเมษาเขาก็มีหลานสาวมา2คนมีลูกสาวมา2คนฝั่งผมก็เป็นหลานคนแรกเลยก็เฮกันเต็มที่ทุกฝ่ายครับทั้งสองฝ่าย
ดูแลไม่สาย
feel คุณพ่อมาหรือยังก็มันเป็นยังไง feel คุณพ่อ แต่มันมีเป็นความตื่นเต้นมากกว่าแล้วเหมือนแบบเวลาทำงานแล้วเราแบบอยากกลับบ้าน รู้สึกอยากกลับบ้านแล้วอย่างเงี้ยพูดเอาใจเมียก่อนครับเผื่อเมียดูเมียชอบดูข่าวบันเทิงเมียชอบดูข่าวบันเทิงต้องพูดว่าแบบจะได้กลับบ้านอยากกลับคือถ่ายละครเนี่ย6 โมงเย็นผมอยากกลับบ้านแล้วอยากกลับไปหาลูกหาเมีย
แล้วตอนที่ไม่มีลูกเราไม่กลับ
กลับเหมือนกันโอ้ ไม่น่าเลยเล่นตัวเอง ก็จริงๆก็มีบ้างแบบมีศึกษาอ่านข้อมูลนู่นนี่นั่นแล้วก็ถามญาติที่เขาเคยมีลูกมาอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำนู่นนี่นั่นแต่ถามว่าที่มันแปลกที่สุดจริงๆก็คือแบบเรารู้สึกว่าเราอยากกลับไปคุยกับเขาภรรยาบอกว่ายังไงต้องคุยอ่ะถึงแม้เขาอยู่ในท้องเราก็ต้องคุยกับเขาให้เขาจำเสียงได้ให้เขาแบบลูบท้องนะอะไรเงี้ยคือทุกคืนตอนนี้ท่านอนก็จะกลายเป็นเหมือนลูบท้องคุยกับเขาจนแบบหลับไปอะไรเงี้ยแล้วผมก็จะหลับก่อนแล้วภรรยาก็จะบ่นตอนเช้าว่าหลับก่อนอีกแล้วนะหลับเสร็จปุ๊บกลด้วยนะหลังๆไม่ได้กลบ่อยเพราะว่าแบบเหนื่อยอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนแบบเราต้องทำงานไปด้วยแล้วก็กลับมาหาเขาด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งที่ผมเรียกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วแหละของการเป็นคุณพ่อการมีครอบครัวเงี้ยถามว่าโดยรวมเป็นยังไงบ้างก็มีความสุขมากๆครับมาก
อย่างนิวกิจกรรมเดินป่า
ตั้งเป้าไว้ เป็นเป้าของคนอื่นแล้วกันนะเป็นเป้าของคุณแม่ภรรยาเขาตั้งเป้าไว้4คนครับ ทุกคนหูหมดเลยครับ ต้องถามภรรยาด้วยแต่ภรรยาเขาก็อยากมีหลายๆคนเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ที่เราคุยกันไว้ก็อยากสัก 2-3 คนอันนี้ก็ดูไปเรื่อยๆก่อน at least นะอย่างน้อยต้อง2คนเราอยากให้เขามีเพื่อนอะไรเงี้ยครับผมอยากให้เป็นเพื่อนกันแต่ถ้าเกิดว่าต่อได้ก็ไป3แต่ max จริงๆก็คง4คนอะไรเงี้ยแต่ท้ายสุดแล้วเราคุยกันว่าเราอยากให้ขึ้นอยู่กับธรรมชาติก็คือธรรมชาติจะมากี่คนหรือว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ธรรมชาติ
แสดงว่าไม่ซีเรียสกันเลย
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสแต่ว่าก็คงมีเวลาให้เขาพักก่อนด้วยอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็สักปีหนึ่งแล้วค่อยมีต่อครับขอลองดูก่อนว่าการเลี้ยงเนี่ยเขาบอก3เดือนแรกแห่งความหฤโหดเนี่ยจะเป็นยังไงใช่ก็ต้องลองดู ผมกำลังเครียดอยู่ว่าผมจะทำยังไงเหมือนกันเพราะว่าจริงๆก็ต้องทำงานหนักขึ้นแต่พอทำงานหนักขึ้นปุ๊บคุณภรรยาก็บอกว่าไม่มีเวลาให้เขาผมก็ต้องพยายามจัด balance ดีๆแล้วกันตอนนี้ก็คงต้อง balance ดีๆว่าเราจะทำงานยังไงให้มีทั้งรายได้ที่จะเลี้ยงลูกได้รวมไปถึง เรื่องเวลาที่จะให้กับภรรยาแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดลูกคลอดออกมาเราก็อยากที่จะดูพัฒนาการของเขาในทุกๆ step ของชีวิตอะไรเงี้ยเราก็อยากจะมีเวลาให้เขามากๆก็ต้องแบ่งเวลาดีๆตอนนี้ก็คือรับละครก็ทีละเรื่องไปก่อนเลยครับผมแล้วก็นอกนั้นอีกครึ่งสัปดาห์ก็อาจจะมีรายการบ้างอะไรบ้างก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ยังไงก็ยังรับงานอยู่ครับยังรับงานอยู่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ